สวัสดีแฟนๆเรือใบสีฟ้าทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ฟุตบอลลีกก็ต่างทยอยพักตัวกันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อให้นักเตะได้ไปเข้าแคมป์ทีมชาติครับ เพื่อเตรียมตัวลุยศึกฟุตบอลโลก ที่กำลังจะฟาดแข้งขึ้นในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ณประเทศกาตาร์
สนับสนุนโดยกลุ่มเทเลแกรมฟุตบอลอโฮลิก พูดคุยภาษาฟุตบอล อัปเดตข่าวสารกีฬา วิเคราะห์ก่อนเกม พร้อมโปรโมชั่นพิเศษและกิจกรรมมากมาย แอดไปได้เลยตาม QR Code ดังต่อไปนี้ หรือกดลิงก์เข้ากลุ่มที่คอมเมนต์ด้านล่าง
โดยทุกทีมชาตินะครับได้ทำการประกาศรายชื่อนักเตะ 26 คนสุดท้าย ที่จะไปลุยศึกฟุตบอลโลกกันครบแล้ว แม้ว่าซูเปอร์สตาร์หลายคนอาจจะหลุดจากทีมไป เพราะการบาดเจ็บบ้างหรือว่าฟอร์มตกบ้าง แต่ในบรรดาสโมสรระดับท็อปของโลกครับก็ยังคงมีนักเตะที่กระจายไปติดทีมชาติต่างๆ สโมสรละไม่ต่ำกว่า 10 คน และแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ถือเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีนักเตะเข้าร่วมฟุตบอลโลกที่กาตาร์มากที่สุด แต่จะมีใครกันบ้างนั้น City Talk EP นี้จะมาทำการสรุปรวมให้แฟนๆได้ฟังกันอีกครั้งครับ อย่างที่ทราบนะครับว่าซิตี้ก็เป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำของโลก แถมอุดมไปด้วยสตาร์ดังมากมายไม่แปลกครับที่นักเตะแกนหลักในทีม จะถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติลุยศึกใหญ่ในช่วงปลายปีนี้ โดยทัพเรือใบสีฟ้านะครับมีนักเตะติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลกมากถึง 16 คน มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกและมากสุดเป็นอันดับ 2 ในสโมสรจากยุโรป เท่ากับบาร์เซโลนาเป็นรองเพียงแค่บาเยิร์นมิวนิกครับที่มีผู้เล่นในเวิลด์คัพครั้งนี้ทั้งหมด 17 คน ซึ่ง 16 คนในทีมก็แยกตัวกันไปเล่นให้ทีมบ้านเกิดถึง 9 ชาติเลยทีเดียวนะครับ โดยชาติที่มีผู้เล่นของซิตี้อยู่มากที่สุดก็คือทีมชาติอังกฤษ ที่ดึงไปทั้งจอห์นสโตน คายวอลเกอร์ ฟิลโฟเดน แจ็คกรีลิช และคาวินฟิลิป ตามมาด้วยทีมชาติโปรตุเกสครับ ที่มีติดไปอีก 3 คนได้แก่รูเบนดิอาส เจากันเซโล และแบร์นาโดซินวา ต่อด้วยทัพกระทิงดุอย่างสเปนครับ ที่ปีนี้มีเพียง 2 คนเท่านั้นอย่างไอเมริกลาปอก และโรดิโกเอร์นันเดส ส่วน 6 ชาติที่เหลือนะครับ ก็มีตัวแทนจากซิตี้ทีมละ 1 คนครับ แบ่งเป็นเควินเดอบรอยกับทีมชาติเบลเยียม ฮูเลียนอัลบาเรสครับกับทีมชาติอาร์เจนตินา เอดาซอนโมราเอสกับบราซิล อิลคายกุนโดกันกับเยอรมนี นาธานนาเก้กับเนเธอร์แลนด์ และมานูเอลคานจีครับกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะมีตัวแทนจากซิตี้ที่คว้าแชมป์โลกในครั้งนี้ได้หรือไม่ เหล่าซิติเซนก็คงต้องเอาใจช่วยและตามเชียร์ทีมรักหรือแข้งคนโปรดในช่วง1เดือนหลังจากนี้กันก่อน ส่วนตัวผมเองนะครับ แฟนๆบางท่านก็อาจจะอยากรู้ ก็คงไม่ต้องสงสัยกันครับว่าช่วงนี้ในเพจ Chu Mancity ของเรา ผมนำเสนอคอนเทนต์ของทีมชาติใดออกไปมากที่สุด แน่นอนครับ Football is coming home แต่ก็ได้แต่หวังนะครับว่าอย่าเพิ่งให้พวกเขารีบกลับบ้านเร็วกันเลยนะครับ